ชีวิตเมียฝรั่งไม่สมหวังกลับสู่อ้อมกอดแม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาพูดต่อเนาะ อี พี สอง ของน้องที่เหมือนชีวิตเป็นสามผัวเมียมาห้าปีนะคะ ทีนี้เราจะมาพูดถึงทำไมนะคะ ชีวิตกลับสู่อ้อมกอดพ่อแม่เนาะ กลับไปพักใจ พักตัวเอง เรายังมีไม่พอที่จะดูแลพ่อแม่ เราอยู่เมืองนอกเรายังทำงานที่จะช่วยเหลือเขาได้ แต่เราพอตั้งใจเพื่อที่จะขู่แฟนนะคะ เหมือนกับจะเรียกร้องความสนใจหนึ่ง สอง ย้อนกลับมาให้กับเวลาตัวเองเพื่อที่จะคิดและวางแผนต่อว่าจะไปต่อหรือสิพอซ้ำนี่กับผู้ชายคนนี้นะคะ ก็ตัดสินใจกลับบ้านไปพักสามเดือนนะคะ ทีนี้เวลาสามเดือนเป็นเวลาที่คุ้นคิด อ่า เป็นเวลาที่เราไม่มีรายได้เข้า ค่าใช้จ่ายหรือพ่อแม่พี่น้องครอบครัวก็ยังต้องดูแล อันนี้นะคะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้น้องเขาตัดสินใจกลับมาสู้อีกครั้ง กลับมาในฐานะแฟนนะคะ ยังไม่ได้เป็นเมียเนาะ แต่ว่าความคิดของเราเพื่อที่จะมาเริ่มต้นวางแผนที่จะเดินหน้าไป เพราะเหตุผลอย่างน้อยสิ่งที่เราอยู่ตรงนี้ก็คือกระดาษการันตีในฐานะแฟนนะคะ ทีนี้ความคิดของน้องเขาบอกว่าเราจะมาลุยยังไง เรามาต่อยังไง หรือหาแฟนใหม่ยังไงเพื่อที่จะหาคนค้ำประกันตัวเรานะคะ อย่างน้อยเข้ามาอยู่ห้าปีเนี่ยมีงานทำก็จะเริ่มอขอสิทธิ์หรือสัญชาติด้วยตัวเองได้ไหม ตอนนี้กำลังปรึกษากับเพื่อนๆพี่ๆอยู่เนาะว่าจะเดินหน้าต่อไปยังไงนะคะ เพราะว่าอย่างน้อยแกก็มีน้าเนาะมีพี่มีญาติอยู่ที่นี่ด้วย นี่เป็นสิ่งหนึ่งก็แนะนำกันชีวิตมันต้องสู้ถอยหลังมือเปล่าสามเดือนเธอรู้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะฉะนั้นอย่างน้อยถึงจะทุกข์ใจอย่างน้อยเราก็ต้องมาเตรียมตัวเตรียมพร้อมที่จะลุยวางแผนของเรา ที่นี่ดีกว่านะคะ นี่แหละเป็นจุดหนึ่งเนาะ ที่น้องยอมกลับมานะคะ แต่ทีเนี้ยพอกลับมาสามีนะคะเราเราเนาะไม่ได้แต่งก็ถือว่าสามีนะคะ ถึงจะไม่ได้จดทะเบียนนะคะ เราก็เรียกว่าสามีของเราเนาะ ก็กลับมาก็ปกติในเหมือนเดิม ลูกยิ่งยิ่งโตนะคะ ยิ่งเรียกร้องความสนใจ เพราะเขาก็รู้อยู่แล้ว เขาพูดตลอดว่าเธอไม่ใช่แม่ของฉัน ยิ่งเวลาที่เราไม่อยู่ภายในสามเดือน ไม่รู้ครอบครัวเขาไปถึงไหน อืม แล้วทีเนี้ยลูกเขาอะไม่รู้ว่าแม่ใส่หูมายังไงนะคะ น้องเขาก็กลับมา พอกลับมา นะลูกเขายิ่งทำตัวได้ชัดเจนเลยไม่เที่ยวนะคะกำลังจะเป็นสาวเนาะสิบสอง สิบสาม รุ่นเนี้ยเด็กกำลังจะติดเพื่อนแต่เขาไม่ใช่เขาหันมากอดพ่อเรียกร้องความสนใจนี่คือพ่อฉัน อ่า ปัญหาเราเลี้ยงมาแต่เด็กมันเปลี่ยนไปเพราะเป็นช่วงที่เราถอยห่างออกมานะคะแยกกลับไปบ้านเนาะพอกลับมาอีกครั้งความรู้สึกเขาช่วงที่เราไม่อยู่เขาคงมีความสุขอ่าน้องเขาพูดอย่างนี้เนาะลูกเขาก็คงมีความสุขเพราะนี่คือพ่อของเขาถึงจะไม่ได้อยู่ตลอดกับแม่แต่ว่าเขาก็ยังมองว่านี่คือพ่อกับแม่แล้วหัวใจของเด็กคืออยากดึงพ่อกับแม่กลับเข้ามาหากันนะคะเนาะแล้ว พ่อก็รู้สึกจะรักลูกสาวเนาะรักลูกตามใจลูกน่าดูอ่าแต่มันเป็นเหมือนว่าเขาเคยตัวเหมือนเราอะไม่มีปากมีเสียงให้เขาอยู่อย่างนี้ได้มาถึงห้าปีนะคะวันนี้น้องเขาก็กลับมา เจอปัญหาศึกหนักอีกรอบศึกหนักคือลูกสาวแข็งกว่าเดิมในช่วงเวลาเปลี่ยนไปแล้วพูดเต็มที่เลยเธอไม่ใช่แม่ของฉัน อ่าเธอต้องดูแลฉันเพราะว่า เธออยู่กับพ่อของฉัน นั่นเป็นหน้าที่ของเธอโหยเจ็บไหมอ่ะอืมเราอยู่เราเลี้ยงเราก็รักนะพี่น้องจ๋าเราคนไทยเนาะห้าปีนี้เป็นการผูกพันเลยนะเหมือนยายจ๋ารักลูกๆหลานๆอ่าของฝรั่งเนี่ยนะ ในความรู้สึกอันนี้อยู่กับเราเออดูแลมานะคะเนาะแต่คำพูดตอนนี้เขากำลังเป็นสาวคือ ฝรั่งที่นี่นะเด็กที่นี่นะคะเขาจะใช้คิดยังไงพูดอย่างนั้นแล้วสิ่งสำคัญพ่อเขาไม่ได้ยื่นเข้ามาพูดหรือว่าช่วยเราเลยอืมคือปล่อย พอเราแข็ง ก็เป็นเรื่องนะคะลูกเขาสำคัญเนาะอันนี้เป็นจุดสำคัญที่น้องเขาก็อดอีกสักนิด นะ วางแผนอีกสักหน่อยเพื่อที่จะก้าวต่อไป นะฉันจะตั้งใจลุกขึ้นมาเรียนขับรถตอนนี้วางแผนที่จะขับรถด้วยตัวเองเนาะเพราะเราก็ทำงานแล้วใช่ไหม เพื่อที่จะยืนหยัดอันนี้ก็เป็นแรงผลักดันจากญาติที่อยู่ด้วยกันนะคะว่าเธอต้องลุกขึ้นมาสู้เพื่อตัวเองแล้วนะอ่ะอยู่แบบนี้พึ่งพาเขาแบบนี้คิดจะก้าวไปได้ยังไง โอเคตอนนี้เขายังสปอยหรือเขายังช่วยในส่วนที่เขาช่วยเราได้เราก็เอาโอกาสนี้แหละเพื่อที่จะวางแผนเดินหน้าต่อไป อ่าความรัก อ่าเราเนี่ยเจ็บปวดจนไม่เหลือตอนนี้อดทนเพื่อที่จะก้าวเป็นช่วงระหว่างทรมานนะผู้หญิงเราเนี่ยคิดจะตัดใจจากใครสักคนเนี่ยอ่าเพราะยายจ๋าเคยเป็นมาก่อนจากพ่อของลูกนะคะเนาะถึงจะร้ายหรือดีนั่นก็คือสามีอ่ะเออช่วงตัดสินใจเนี่ยมันจะยากมากๆนะคะ ยอมรับเลยว่าเจ็บปวด น้องเขาก็เป็นเหมือนกันนะคะ ก็เหมือนหวังอ่ะหนึ่งหวังสองตั้งคิดที่จะก้าวหน้านะคะ แล้วก็จะพยายามที่จะปรับ เพื่อที่จะอาจจะเป็นไปได้ เขาอาจจะเห็นใจ แต่อ่าแต่ก็มันเป็นเวลาที่มานานแสนเจ็บปวดแล้ว เขาก็จะพยายามที่จะวางตัว ลุกขึ้นมาแข็ง ลุกขึ้นมาขับรถให้ได้ ให้มีใบขับขี่ แล้วให้หาแนวทางตัวเองเพื่อจะเดินต่อไป ถ้าเขาไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ แต่ก็ยังหวัง หวังเพราะว่ารักเนาะอ่า เพราะนี่ก็คือฝรั่งคนแรกของน้องเขาเช่นกันนะคะ ก็คืออยู่ด้วยกันมันก็มีทั้งรักทั้งทะเลาะมีทั้งสิ่งดีที่เขามีให้ความเสียใจหนึ่งหนึ่งเดียวก็คือเขายังไม่เลิกลากับเมียเก่า อ่า แล้วสิ่งสำคัญตัวสื่อการก็คือลูก เหมือนเราอะทำยังไงให้ลูกมีความสุข เออ จริงๆแล้วเห็นหลายๆคู่ที่นี่เขาเลิกกันก็คือเลิกกันนะคะ ไปหาลูกก็คือเวลาของลูกอ่า แล้วเห็นชัดจริงๆว่าบางวันครอบครัวคือพ่อแม่ลูกเขาจะมีเวลาของเขาเนี่ย ของฝรั่งนะคะ อ่า เขาก็จะทำกันก็คือเหมือนเพื่อน แต่ไม่ใช่กระหนุงกระหนิงที่ชนิดที่จะมาโทรหาหรือว่ามาแอบพูดนั่นพูดนี่ เออ ไปเจอกันได้ตลอดเวลาเรียกเท่าไหร่วิ่งไปตอนนั้น อันนี้มันไม่ใช่ไง มันไม่ใช่นะคะ ทำใจแล้ววันนี้ไม่ไหว <laughs> ไม่ไหว แต่ว่ามองแล้วเขาก็ไม่เลือกให้ขาด ความรู้สึกตรงนี้ที่น้องเขารู้สึกแย่ก็คือเขาไม่ยอมเลือกให้ขาด อืม อ่า แต่งงานกับเรา เอากระดาษคุ้มครองเรา เขาก็บอกว่าเนี่ยฐานะแฟนหรือใบที่ฉันรับรองเธอ เธอก็อยู่ได้ อ่า แล้วผู้ชายคนนี้ก็ไม่ใช่ว่าร่ำรวยอะไรนะคะ ก็เป็นมนุษย์เงินเดือน เนาะ แต่สิ่งที่เราจะต้องยึดเขาไว้ก่อนนะคะ น้องเขาบอก ก็ตรงที่เรายังก้าว ไปเลยไม่ได้ เพราะที่นี่ไม่เหมือนเมืองไทยนะคะ อ่า สอง อ่า หลักค้ำประกันก็ยังอยู่ที่เขานะคะ น้องเขาก็จะต้องหาทางเนาะ แนวทาง แล้วก็ปรึกษากับญาติของเขาเองนะว่าเราทำไง อ่า ญาติก็แนะนำละ เออ เตรียมตัวเลยนะ เราก็เข้มแข็ง ทำหน้าที่ของเราที่ควรทำไป อ่า พยายามทำใจให้รักน้อยลง แล้วเวลาเราก้าวเดินออกมาเราก็จะไม่เจ็บนะคะ แล้วเก็บเนาะ ในสิ่งที่เราควรเริ่มต้นเพื่อตัวเรา นะ ให้เข้มแข็งกว่านี้ เพราะตอนนี้เรายังไม่เข้มแข็งพอที่จะ อ่า ตัดขาดหรือตัดสินใจเดินออกจากผู้ชายคนนี้นะคะ อันนี้คือญาติของเขาเป็นคนบอกเนาะ อ่า น้องเขาก็โอเค เพราะว่า ความรักความผูกพัน มันก็ไม่ได้มีแต่มุมร้ายนะคะ มุมดีก็มี มุมเสียที่รู้สึกเจ็บก็เพียงแค่ลูกกับเมียเก่า อ่ เราไม่ได้คิดมากนะคำว่าผัวเก่าเมียเก่าเนาะเลิกกันแล้วก็เลิกลาอ่ะลูกนี่เรายอมรับน้องบอกยอมรับและช่วยเลี้ยงดูมาตลอด แต่ไม่เข้าใจกับความหมายว่าทำไมเมียเอ่ยอะไร อืมเมียเก่าเอ่ยอะไร เธอจะต้องไปทันทีเขาทุกข์นักหนาเหรออืมเขาเป็นไรแล้วถ้าเกิดว่า เลิกกันไม่ได้ทำไมไม่คืนกันเลย อันนี้ก็ประชดประชันกลับไปนะ แต่เขาก็บอกว่าเหมือนเราพาน เหมือนน้องเขาผ่านนะคะ เหมือนน้องเขาเอ่อคิดมากหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่สิ่งที่เขาทำมันไม่ใช่นะคะ จุดนี้เนาะวิดีโอนี้ก็ยายจ๋าอยากบอกทุกๆคนว่า หลายๆคนบอกว่าไม่ดีหาใหม่ แต่ความรักมีอยู่ในใจอ่ะหนึ่งกฎหมายนะคะ กระดาษที่คุ้มครองเรามันยังเป็นชื่อของเขาอยู่เนาะอ่าเขาก็พยายามนะคะ เพราะน้องเขายังรักสามี ยังรักแฟนและยังหวังที่จะดึงเขากลับมาเป็นของตัวเอง อ่าแต่ถ้าเป็นไม่ได้น้องเขาก็จะพร้อมที่จะตั้งใจนะคะ เลือกทางตัวเองเพื่อที่จะเดินออกไปจากเขา แต่ตอนนี้ขอเวลาพักใจ ขอเวลาทำใจนะคะ ขอเวลาอ่าตั้งหลักอีกนิดหนึ่งเพื่อที่จะก้าวเดินออกไปนะคะ คลิปนี้ยายจ๋าก็ขอฝากไว้แค่นี้เนาะ เป็นอะไรที่แสนเจ็บปวดแต่ต้องอดต้องทนนะคะ เมียฝรั่งมาอยู่เมืองนอกแล้วอ่ะ ไม่มีคำว่าถอยหลังนะคะ ทดลองแล้วเนาะ ถอยไป ไร้ค่านะคะ ถอยไป ครอบครัวเราเรายังดูแลไม่ได้ เราก็ต้องกลับมาสู้ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเมียฝรั่งอยู่ไม่ได้ ทำไมไม่กลับบ้านนะคะ ลองกลับมาแล้ว เนาะ ลองกลับมาแล้ว แต่มันไม่มีอะไรดีขึ้น เราต้องกลับมาสู้ เพราะที่นี่ เขาเรียกว่า อ่า คือเป้าหมาย หนึ่งเราได้ทำงาน มันยังเป็นหลักค้ำประกันให้เราและช่วยเหลือครอบครัวของเราได้ตรงนี้นะคะ ที่เราตัดสินใจที่จะสู้ต่อตรงนี้นะคะ ที่หญิงไทยต้องอดต้องทน ร้องไห้แค่ไหนนะคะ ท้อแค่ไหนก็ต้องสู้ เพราะนึกถึงคนที่เรารัก กลับไปบ้านหงอยเหงา เงินไม่พอค่าใช้จ่าย เราไม่มีอะไรมากมายที่เก็บ เราทำงานทุกวันนี้ก็ได้ส่งได้ช่วยได้ใช้ไปวันๆนะคะ นี่เป็นจุดสำคัญที่หลายๆคนต้องเตรียมพร้อมพี่น้องจ๋า มีน้อยก็ต้องให้เก็บนะคะ มีน้อยก็ให้เก็บน้อย เก็บไว้ในมือของเราเพื่อความอุ่นใจ อ่า อย่าคิด อย่าหวัง อย่าฝัน และอย่าฝาก อ่า ชีวิตเราไว้กับผู้ชายเพียงคนคนเดียว เขารักเรานั่นคือความโชคดีของเรานะคะ วันนี้เรายังมีเขา เขาคือของเราเนาะ ไม่ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น เราก็ต้องสู้ เราก็ต้องเดินหน้า เราก็ต้อง อ่า ช่วยเหลือครอบครัวด้วยตัวเราให้ได้ เข้มแข็งกว่านี้นะคะ พี่น้องจ๋า เข้มแข็ง เข้มแข็งนะคะ สู้ๆ กำลังใจเหล่านี้มีตัวอย่างจากพี่น้องนะคะ ไม่มีใครหรอกที่จะยอมเดินถอยหลังกลับไปมือเปล่า เนาะ น้องเขาย้อนและทดลองแล้วว่ากลับไป มันอยู่ไม่ได้ ถึงอยู่นี่ถึงจะเจ็บ ก็ยังมีทางออก แล้วมีทางสู้ แล้วมีทางที่เราจะหาเงินหาทองช่วยเหลือครอบครัวของเรานะคะ โอเคเนาะ คลิปนี้ยายจ๋าขอฝากไว้แค่นี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ยายจ๋าอีแจ๋วปากแดงจากเบลเยี่ยมด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขสมหวังกับสิ่งที่ต้องการและตั้งใจนะคะ ทุกๆเรื่องเนาะ แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันค่ะ สวัสดีค่ะ